น้องปกปายผมพาพี่น้องมาเบิงจุดพักรถที่พักริมทางอยู่เขื่อนลำตะคองนะครับนี่คือจุดชมวิวนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยผมจะเอาวิวบรรยากาศสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิงเห็นบ่ครับ สวยงามครับบ่ครับผู้ใดมีโอกาสผ่านมาก็ลองแวะนะครับ เห็นบ่ครับนกบินอยู่หั่นครับเนี่ยเห็นบ่พูนรถไฟก็มีพูนรถไฟอยู่ไกลๆครับ แล่นอยู่ครับเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิง นะครับบรรยากาศสวยๆงามๆครับมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเห็นบ่ครับ นะครับ นี่คือจุดชมวิว อันนี้เขื่อนลำตะคองครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนำกันสวยๆงามๆนะครับมาครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับ โอ้ผมเห็นรถอยู่ฝั่งพุ่นสิเป็นรถไฟเลยครับ ผมอยู่ฝั่งถนนมิตรภาพมาให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับ สวยงามบ่ครับแล้วครับบรรยากาศโอ้ลมเย็นดีครับ โอ้เห็นรถไฟเนาะครับ ให้พี่น้องเบิ่งพูนฝั่งพุ่นสิเป็นรถไฟ นะครับ รถแล่นอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับวิวสวยๆงามๆครับผม นะครับชมวิวสวยๆงามๆนำกันนะครับผมมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันแล้วก็นี่แหละครับริมถนน ธรรมชาติสวยงามครับผม อันนี้ผู้ใดบ่เคยมาก็แวะเข้ามาเบิ่งเลยครับเพิ่นก็มีนิทรรศการมีหม่องอิหยังสาระสนอิหยัง ต่างๆให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สวยงามขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับเห็นบ่ครับ ย่างเข้ามา ให้พี่น้องเบิ่งสวยงามบ่ครับนะครับ สวยๆงามๆเห็นบ่ครับที่พักริมทาง ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับเนี่ยครับเห็นบ่ครับ สวยงามนะครับ ดอกไม้บรรยากาศก็โอเค หลายคนก็คงเคยมาแล้วครับ อันนี้ผมมาให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณครับผม